สวัสดีครับ สื่อจีนก็เผยประเด็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ต้าเอสนางเอก F4 ไต้หวัน ถึงขั้นออกปากว่าจะหย่ากับสามีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจจากหลายฝ่ายมาเกือบ1สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับข่าวคราวของสุยซีหยวน หรือต้าเอสดาราสาวไต้หวันชื่อดังเจ้าของบทบาทซันไซนางเอกซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวงเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับ โดยล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจออกปากบอกสื่อไต้หวันว่าจะขอยุติความสัมพันธ์ด้วยการหย่าร้างกับสามีหนุ่มนักธุรกิจจากจีนแผ่นดินใหญ่ อย่างหวังเสี่ยวเฟยไปเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ หลังจากที่สื่อไต้หวันรายงานข่าวว่าต้าเอสกำลังเตรียมตัวจะหย่ากับสามี เรื่องราวต่างๆก็ยังดูมีความซับซ้อนอยู่มาก เนื่องจากทางฝ่ายตัวสามีอย่างหวังเสี่ยวเฟยนั้นก็กลับออกมาบอกว่าตนเองไม่รู้เรื่องการหย่าร้างนี้มาก่อนเลย ในขณะเดียวกันคนใกล้ตัวอย่างแม่และผู้จัดการของต้าเอสก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเป็นเพียงการทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดาธรรมดาระหว่างคู่สามีภรรยาและทั้งหมดที่ต้าเอสพูดไปนั้นก็เป็นเพราะอารมณ์โกรธชั่ววูบเท่านั้นนะครับ และไม่กี่วันต่อมาเมื่อจางหลานแม่ของหวังเสี่ยวเฟยก็ออกมาไลฟ์สดก็พูดเสริมว่าลูกชายและลูกสะใภ้ของตนยังไม่ได้หย่ากัน ท่ามกลางเรื่องราวทุกอย่างที่ยังดูวุ่นวายไม่รู้ว่าจะยังไงกันแน่ ประเด็นหนึ่งที่ถูกนำมาพูดถึงกันในเป็นวงกว้างนั้นก็คือ เรื่องสาเหตุของความขัดแย้งที่ทำให้เรื่องราวบานปลายจนถึงขนาดที่ฝ่ายหญิงถึงกับออกปากว่าจะหย่าร้างกับสามีแต่งงานกันมานานกว่า 10 ปี โดยสื่อจีนหลายแห่งได้ออกมารายงานประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวความขัดแย้งในครั้งนี้กับข้อความที่หวังเสี่ยวเฟยออกมาโพสต์ในช่วงเวลา 01:00 นของวันที่ 5 มิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ต้าเอสจะออกปากเรื่องหย่ากับสื่อในไต้หวันนะครับ ในโพสต์ของหวังเสี่ยวเฟยระบุข้อความที่ว่าสำนักงานไต้หวันตอบโต้เรื่องที่ให้ผู้มีผลตรวจนิวคลีอิกเป็นบวกบินไปเสียเหมือนพวกเราที่มีความจริงใจถูกพวกเขาใช้ประโยชน์และใส่ร้ายป้ายสีมาโดยตลอด หลังจากที่ดูกันมานานหลายปี ตอนนี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป อิงจากคำพูดคนปักกิ่งแบบผม พวกโง่เง่าในหนังสือประวัติศาสตร์จะต้องบันทึกเรื่องของคนทรยศพวกนี้เอาไว้ คำว่าคนทรยศในที่นี้หวังเสี่ยวเฟยใช้คำว่าฮั่นเจียนเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่ทรยศต่อประเทศจีนในเชิงของการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ซึ่งในบริบทของจีนมีความหมายที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ ถึงแม้ในภายหลังตัวของหวังเสี่ยวเฟย จะรู้ตัวว่าไม่เหมาะสมและมีการพยายามแก้ไขข้อความหลายรอบ แต่ก็ยังไม่วายเป็นเรื่องอยู่ดีนะครับ โดยสื่อจีนก็เผยว่าจากประเด็นข้อความเสียดสีไต้หวันด้วยถ้อยคำที่รุนแรงของหวังเสี่ยวเฟย น่าจะเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่เกิดการทะเลาะกัน จนกลายมาเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับต้าเอส ก่อนที่เธอจะตัดสินใจออกปากบอกสื่อไต้หวันว่ากำลังเตรียมหย่าร้างกับสามีในครั้งนี้ ซึ่งหากอิงจากคำพูดของเพื่อนต้าเอสที่เคยออกมาเปิดเผยเหตุผล 3 ประการของการหย่าร้างในครั้งนี้กับสำนักข่าว Apple Lady ของไต้หวัน ก็คงยิ่งจะพบว่าเป็นการตอกย้ำคำกล่าวของสื่อจีนเกี่ยวกับประเด็นฟางเส้นสุดท้ายที่ว่านี้ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเพื่อนของต้าเอสเองก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเหตุผล 3 ประการของการหย่าร้างในครั้งนี้ นอกจากประการแรกและประการที่ 2 ที่เกี่ยวกับความแตกต่างทางค่านิยม และระยะห่างด้านระยะทางระหว่างพวกเขาต้าเอสและหวังเสี่ยวเฟยนั่นเองนะครับ ประการสุดท้ายที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง และนำไปสู่การปะทะกันระหว่างทั้งสองคนอยู่บ่อยๆ ครั้งนั้นก็คือการที่หวังเสี่ยวเฟยชอบโพสต์ความคิดเห็นทางการเมืองในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ไต้หวัน และยกย่องจีนแผ่นดินใหญ่อยู่เสมอๆ อันหนึ่งชีวิตคู่ของต้าเอสกับหวังเสี่ยวเฟยก็กลายมาเป็นที่จับตาและตกเป็นข่าวโด่งดังตั้งแต่เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกันหลังออกเดทกันเพียงแค่ 20 วันเท่านั้นนะครับ โดยทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานกันในเดือนพฤษภาคม 2554 และเพิ่งจะผ่านวันครบรอบแต่งงาน 10 ปีไปไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ครับนี่คือประเด็นของการที่จะหย่าร้างของคนทั้งคู่นะครับ